นี้เราจะไปพูดคุยกับคุณเอกพงษ์นพสกุลค่ะนักสื่อสารมวลชนกรมประชาสัมพันธ์ในฐานะกรรมการบริหารฝ่ายประชาสัมพันธ์สมาคมคนตาบอดแห่งประเทศไทยซึ่งวันนี้มาจัดกิจกรรมนะคะจากการประชุมสัมมนากันที่จังหวัดตรังของเราสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะนะคะ
สวัสดีครับ
อ่ะ
ขอบคุณครับที่วันนี้ได้มาตรัง แล้วก็กะว่าจะแวะเข้าไปสวทในฐานะที่เราก็เป็นลูกพระอินทร์เหมือนกัน แต่ในอีกอีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องงานสังคมเนี่ยเป็นกรรมการฝ่ายบริหารของประชาสัมพันธ์ของสมาคมคนตาบอดด้วยครับ
ค่ะนะคะตอนนี้อยู่ที่โรงแรมไหนเอ่ย
วัฒนาภาครับ
วัฒนาพาร์คนะคะวันนี้สมาคมคนตาบอดแห่งประเทศไทยมาจัดกิจกรรมอะไรกันที่นี่คะน้องเอกคะ
จริงๆเริ่มต้นตั้งแต่เมื่อวานแล้วนะครับกิจกรรมเนี่ยก็เป็นเรื่องของการสัมมนาเพื่อสร้างความเข้มแข็งให้องค์กรคนตาบอดที่อยู่ในท้องถิ่นนะครับก็เป็นเรื่องของการจัดตั้งการส่งเสริมการจัดตั้งศูนย์บริการคนพิการทั่วไปที่บริหารงานโดยคนตาบอดนะครับซึ่งเราจัดกันมาห้าเวทีโดยเราได้รับงบประมาณจากทางกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ประจำทางเอ่อเอ่อพมจพมนะครับสนับสนับสนุนงบประมาณมาทั้งประเทศจัดห้าเวทีครอบคลุมกลุ่มเป้าหมายทั้งประเทศก็คือเวทีแรกจัดที่อุบลราชธานีนะครับภาคอีสานแล้วก็เวทีต่อมาก็เป็นที่ภาคเหนืออุตรดิตถ์ต่อมาก็เป็นภาคกลางที่สุพรรณบุรีและภาคตะวันออกและกรุงเทพที่ชลบุรีและปิดท้ายที่ตรังก็เป็นสิบสี่จังหวัดก็สิบองค์กรด้วยกันซึ่งเป็นองค์กรเข้มแข็งในในระดับหนึ่งละเป็นสมาคมกันแล้วแต่เราจะให้เป็นศูนย์บริการเพราะว่าการที่เป็นศูนย์บริการเนี่ยมันจะได้รับงบประมาณสนับสนุนจากภาครัฐมามาช่วยช่วยบริหารองค์กรแต่ว่าในขณะเดียวกันเนี่ยตอนเป็นสมาคมต่างๆเนี่ยเราเราไม่มีงบประมาณจากภาครัฐมาสนับสนุนอองค์กรคนตาบอดแต่ละองค์กรจะต้องดิ้นรนไขว่ไขว่คว้าหางบประมาณด้วยตัวเองจะทางไหนก็แล้วแต่เรื่องระดมทุนเรื่องอะไรก็ได้แต่พอเป็นศูนย์บริการเรามีงบจากหน่วยงานภาครัฐมาสนับสนุนการบริหารแต่ไม่ได้ว่าเออเต็มที่สมบูรณ์แบบแต่ก็ดีกว่าไม่ได้เพราะฉะนั้นเราก็เลยสร้างความเข้มแข็งตรงเนี้ยให้องค์กรคนตาบอดแต่ละองค์กรเนี่ยได้จดทะเบียนยื่นเป็นศูนย์บริการคนพิการใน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 ท้องถิ่นของตัวเองเพื่อที่จะได้รับงบประมาณสนับสนุนจากรัฐบาลครับ
ค่ะ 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 อืมค่ะเป็นกิจกรรมที่ดีมากๆเลยนะคะแล้วก็อ่าที่สำคัญเนี่ยเราก็จะได้มีความช่วยเหลือจากภาครัฐเข้ามาหลังจากที่ก่อนหน้าเนี้ยก็ต้องต่อสู้ดิ้นรนแล้วก็ดำเนินการกันซึ่งถ้าเราติดตามข้อมูลข่าวสารของสมาคมคนตาบอดแห่งประเทศไทยนี่ไม่อยู่นิ่งเลยล่าสุดพี่นางเคยได้ยินข่าวเรื่องที่เตรียมถกกระเป๋าตังค์นะคะเรื่องของสลากดิจิทัลอะไรด้วยเยอะแยะเลยน้องเอกในการจัดกิจกรรมในครั้งนี้นี่มีคนเข้าร่วมมากน้อยแค่ไหนอย่างไรแล้วก็เราจะขับเคลื่อนไปในทิศทางไหนต่อยังไงคะ
ใช่ครับ เออเนื่องจากว่าเราเขียนโครงการขอรับงบประมาณจากทางพมพมไปตั้งแต่ช่วงต้นปี ซึ่งช่วงนั้นน่ะมันเป็นช่วงของโควิดระบาด เพราะฉะนั้นจริงๆเราเราตั้งตั้งตั้งเป้าว่าเวทีนึงเนี่ย น่าจะได้ได้มีคนเข้าร่วมเป็นร้อยอะครับ แต่ว่า
ค่ะ
ด้วยสถานการณ์โควิด แล้วด้วย เอ่อ งบประมาณอะไรต่างๆเนี่ย เราก็เลยได้รับ มาทั้งหมด ห้าสิบ องค์กร เอ่อเวทีละ สิบ องค์กร ซึ่ง สิบ องค์กรมันเป็นภาพรวม แต่ละองค์กรก็มีคนเข้าร่วมได้อย่างมีนายกสมาคม มีกรรมการบริหารมีเจ้าหน้าที่
อืม
ก็รวมแล้วประมาณน่าจะ ห้าสิบ คนต่อเวที เวทีเวทีนี้เราจะอยู่ที่รวมรวมวิทยากรรวมอะไรด้วยก็ประมาณหก หกสิบ คนนะครับ
อืม ค่ะ
แต่ว่าความเข้มข้นเนี่ยมันจะอยู่ตรงที่ว่า เราจะบริหารศูนย์ของแต่ละศูนย์ของแต่ละองค์กรเนี่ยได้อย่างไร โดยเรามีวิทยากรจากทั่วประเทศนะครับ ไม่ว่าจะเป็นท่านนายกสมาคมคนตาบอดแห่งประเทศไทยที่เป็นผู้บริหารสูงสุดขององค์การคนพิการระดับชาตินะครับ มาแล้วก็มีจากหน่วยงานต่างๆ ทั้งภาครัฐทั้งเอกชนมาให้ข้อมูลความรู้ แล้วก็ ผู้เข้าร่วมเนี่ยก็จะได้ปฏิบัติฝึกทำแผนเพื่อขอรับงบประมาณของรัฐบาล มาบริหารว่าทำแผนกันยังไง ไม่ใช่ตั้งศูนย์แล้วเขาจะให้เงินเลย มันต้องมีแผนแผนแผนการที่จะต้อง
ค่ะ
เขียนไปว่าเราจะทำอะไรบ้างในปีหนึ่งแล้วเขาจะให้ตามตามหลักเกณฑ์ของกองทุนอย่างเงี้ยครับ
อืม
มันก็ค่อนข้างที่เป็นวิชาการหน่อย
อ๋อค่ะ
แต่ว่าเข้มข้นด้วยด้วยสาระ
ค่ะ
เพราะว่าคนเหล่านี้จะต้องไปบริหารองค์กรแล้วก็ไปดูแลพัฒนาคุณภาพชีวิตคนตาบอดทั้งประเทศต่อไปครับ
อืม ค่ะ พี่นางเข้าใจแบบนี้ คือพอเรามีศูนย์บริการคนพิการในระดับจังหวัดแล้วเนี่ย มันจะช่วยส่งเสริมพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการ มันรวมทั้งเรื่องของการ สมมุติคนพิการที่อยู่อาศัยไม่เหมาะสม มันก็จะนำมาซึ่งโครงการที่จะเขียนไปเพื่อขอความช่วยเหลือในการสนับสนุนการซ่อมแซมหรือพัฒนาที่อยู่อาศัยประมาณนี้ไหมน้องเอก
ซึ่งตรงนี้นะครับบริการเนี่ยมันถูกจัดอยู่ในศูนย์บริการอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นเมื่อเราได้งบประมาณมาเนี่ยเราสามารถที่จะออกไปเยี่ยมบ้านคนพิการที่ไม่สามารถออกมาขอรับบริการในศูนย์บริการเนี่ยได้
อื ม โอ้ อืมเพิ่มเติมไป
ซึ่งตรงนี้มันจะมีงบประมาณว่า
ค่ะ
เราเราไปประสานส่งต่อคนพิการคนไหนที่อยู่กับบ้านแต่เขามีศักยภาพในการที่จะไปฝึกอาชีพเราก็ส่งเขาไปฝึกอาชีพ ถ้าคนไหนมีศักยภาพในการไปเรียนเราก็ส่งต่อไปที่โรงเรียนที่เขาสอนโดยเฉพาะแล้วก็ให้เขาไปพัฒนาคุณภาพชีวิตได้ในในหลายๆด้านเช่นบางคนไม่ได้มีทักษะเรื่องการดูแลตัวเองการเดินทางคนเดียวเดินทางโดยใช้ไม้เท้าขาวเรื่องอักษรเบรล
อื ม ค่ะ อื ม ค่ะ
เราก็จะได้มีงบประมาณส่วนนี้ให้ครู มาสอนที่อยู่ประจำศูนย์แล้วเราก็ไปหาคนพิการโดยโดยเราไปเอาข้อมูลมาจากทางพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ตรงนี้เขามีข้อมูลคนพิการในในในพื้นที่อยู่แล้ว
ค่ะๆค่ะ
นะครับ
อืม ค่ะ นะคะ เพราะฉะนั้นนอกเหนือจาก อ่า บริการอื่น ๆ ที่มีอยู่แล้วนะคะ ในศูนย์บริการคนพิการในระดับจังหวัดเนี่ยนะคะ ก็จะสามารถที่จะต่อยอดทำงานได้เยอะขึ้น อ่า เหมือนกับฉีกกรอบออกไป
ใช่
เราสามารถจะเรียกร้องแทนคนพิการให้เขาได้รับสิทธิประโยชน์ต่าง ๆ เราไปถึงบ้าน เราเข้าหาเขา อ่า ให้เขาได้รับการดูแลรักษาพยาบาล การฟื้นฟูสมรรถภาพ แม้กระทั่งฝึกงาน ฝึกอาชีพให้ทั้งหมดเลย
ใช่แล้วครับ
อืมค่ะจำกัดไหมคะ
ครับ โดยเฉพาะแม้แต่แม้แต่เรื่องเรื่อง
จำกัด อือฮึ
เรื่องด่วนๆตอนนี้
ค่ะ
ศูนย์บริการก็จะมีมีมีส่วนเข้าไปของบประมาณมาสนับสนุนการอบรมเรื่องการใช้แอปพลิเคชันเป๋าตังเพื่อที่จะให้
อา
คนตาบอดเนี่ยได้ขายลอตเตอรี่กับแอปเป๋าตังได้ตามที่รัฐบาลได้มีการพัฒนาขึ้นมาใหม่ซึ่งณเวลานี้เนี่ยถ้าเราหันกลับมาดูคนพิการเนี่ยไม่สามารถเข้าถึงแอปเป๋าตังนี้ได้เลย
ค่ะ อืม
ถ้าเขาผลักดันเปลี่ยนระบบทั้งระบบคนพิการก็จะตกงานเพราะเขาขายลอตเตอรี่อยู่แล้วแต่เขาไม่สามารถเข้าถึงหรือขายผ่านแอปเป๋าตังนี้ได้แต่ในขณะเดียวกันตอนนี้สมาคมคนตาบอดเรากำลังผลักดันเรื่องนี้อยู่กำลังได้รับคำตอบจากสำนักงานสลากเพื่อสนับสนุนงบประมาณมาอบรมการใช้เป๋าตังและสร้างความเข้าใจกับหน่วยงานอื่นๆด้วยบางคนเขาพัฒนาอย่างเดียวแต่ว่าไม่ได้เหลียวมองมามาว่า
ค่ะ ใช่ อืม ไม่ได้เหลียวมอง อืม
อาชีพของคนพิการอาชีพหลักเลยก็คือขายลอตเตอรี่เพราะฉะนั้นถ้าคุณไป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 ผลักดันเนี่ยส่วนของเป๋าตังเนี่ยมากขึ้นเพิ่มสลากเข้าไปในแอปเป๋าตังมากขึ้นเนี่ยคนเหล่านี้จะตกงานครับเพราะว่า
ค่ะ อืม
บางทีเราเราขายสลากใบก็มีคนโกงอยู่แล้วอ่ะมีคนมาดึงไปเป็นแผงเลยเราก็ไม่รู้อ่ะ
ถูกๆ อะฮะ
ทีนี้ พอมาสแกนก็บอกอ้าวพี่สแกนแล้วนะคนตาบอดก็ไม่รู้ว่าสแกนแล้วบางทีมันก็ไปเช็คไม่ทันอ่ะกว่าจะไปเช็คกว่าจะไปฟังเสียงกว่าจะไปให้โปรแกรมเสียงมันอ่านมันก็ไม่ได้เพราะฉะนั้นต้องมีการ
ค่ะ อืม
อบรมเรื่องนี้ให้เข้าถึงเพราะฉะนั้นสมาคมคนตาบอดเป็นมีมีส่วนสำคัญเป็นอย่างมากที่จะผลักดันเรื่องของแอปพลิเคชันเรื่องเป๋าตังนี้โดยเร็วที่สุดเพราะว่าอาชีพหลักเลยเป็นลำดับแรกเลยนอกจากนวดแผนโบราณก็คือขายลอตเตอรี่
ค่ะ อืม ค่ะ เพราะปกติแล้วถ้าอย่าง อย่างคนตาบอดเนี่ยเขาเป็นผู้ค้าสลากรายย่อย เขาจะได้โควตารายละ ห้า เล่ม กำไรหมือไม่กำไรก็ใช่ว่าจะขายดีทุกงวดใช่ไหมคะน้องเอก
ใช่ครับพี่มีเหลือด้วยบางงวด
เออ มันมีเหลือด้วย
นะครับ
ทีนี้พอ
ทีนี้
พอมีแอปเป๋าตัง
ผมจะ
เราเข้าถึงไม่ได้
ใช่ใช่ครับ
อืม ค่ะ นะคะ
ผม
ก็ดิ้นรนที่จะ ตรงนี้ไปใช่ไหมคะ?
ผมจะเล่าให้ฟังเรื่องราคาที่แพงนิดหนึ่ง
โอเค
นะครับ คนตาบอดเนี่ยเขาได้โควต้าห้าห้าเล่มต่อคนแต่เขาไม่ได้เขาเขาไม่ได้ทุกคนนะครับ
ห้าเล่ม ค่ะอ๋อ
ทีนี้ไอ้ตัวห้าเล่มเนี่ย ถ้าเอามาขายแล้วเนี่ย ถ้าขายแปดสิบบาท มันจะได้กำไรอยู่ใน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 งวดงวดหนึ่งก็ไม่ถึง ห้าพัน ประมาณ สี่พัน กว่าบาท เพราะฉะนั้นก็ไม่ได้ใช้พออยู่แล้ว เพราะฉะนั้นเขาจำเป็นต้องไปซื้อสลากมาเพิ่มในแผงเขามากกว่าห้าเล่ม
ค่ะ
เพราะฉะนั้นบางทีเขาไปเขาไปรับมาแปดสิบแล้ว
อา
เขาจะมาขายแปดสิบอีกทำไม
ค่ะ
มันก็ต้องขายแพงกว่าซึ่งคนตาดี่เนี่ยเข้าใจอยู่แล้วนะครับ
ไม่ได้ใช ค่ะ ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ย พอราคาแพง ก็เขาก็เต็มใจซื้อนะฮะเพราะว่ามันมันต้องดำรงชีวิตไงแต่ว่าพอมีแอปเป๋าตังค์มันก็ต้องขายแปดสิบตามที่ว่า เพราะฉะนั้นถ้าขายแปดสิบก็ต้องเพิ่มโควต้าให้เขา แล้วก็ให้เขาได้เข้าถึง ก็คือเป๋าตังค์จะต้องพูดได้มีเสียง แล้วก็ไม่ต้อง
อืมอืม
มันต้องคือที่ที่ผ่านมาเราเข้าไม่ถึงตรงเนี้ยอยู่แล้ว
ค่ะ เพราะว่าแอปเป๋าตังมันไม่รองรับการทำงานกับเสียงอ่านหน้าจอบนสมาร์ตโฟน
นะครับ ไม่รองรับ ถูกต้องแล้วพี่ถูกต้องมากๆนะอันนี้อันนี้เข้าใจเข้าใจตรงกัน
อ๋อค่ะๆเออ
เพราะฉะนั้น
ๆ ๆ
อันนี้คือกลไกที่ทำไมเราถึงเราไม่ได้ว่าไม่สนับสนุนเรื่องเรื่องเรื่องเป๋าตังมันสะดวกดี
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเราได้โควต้ามาปุ๊บเราก็ลงทะเบียนแล้วก็เอาสลากขึ้นเป๋าตังเลย ก็ไม่ต้องเสียแรงเสียเวลาในการเอาไปนั่งขายให้มันร้อนๆใช่ไหมครับ แต่ว่า
ค่ะ ๆ
นั่นแหละ ถ้าขายแปดสิบกับโควต้าห้าเล่มเนี่ยมันก็ไม่ไม่ไม่พอต่อรายจ่ายเพราะว่า
ไม่พออืม
เพราะว่าถ้าเป็นคนตาดีทั่วไปเนี่ย เขาขายสลากแค่ไม่กี่วันที่เหลือเขาไปทำอย่างอื่น แต่คนตาบอดขายสลากเป็นอาชีพหลัก
ค่ะ จนวันสุดท้ายก่อนที่จะออกเลย
จนวันสุดท้ายของที่จะออกเลย ใช่
อืม อืม
ใช่ครับ
ค่ะ นะคะ เพราะฉะนั้นตรงนี้ทางเลือกของเขามีน้อยอยู่แล้ว การที่ออกมาแอปเป๋าตังแล้วมันไม่สามารถที่จะอ่านเสียงหน้าจอได้ มันเหมือนไปซ้ำเติมคนพิการเหล่านี้ค่ะคุณผู้ฟังขา ถึงแม้ว่ารัฐบาลจะย้ำว่า
อืม
เออ เราไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลังนะ แต่ตอนเนี้ยในส่วนของแอปเป๋าตังนี่ทิ้งแล้ว
จริงครับ จริง <laughs> จริงแล้ว
ทิ้งแล้ว นะคะ
ไม่ไม่ไม่แต่แต่จริงๆแล้วเนี่ยผมก็ต้องขอบคุณนะขอบคุณทาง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 
<chuckles> ค่ะ
ผู้ที่ท่านนายกรัฐมนตรีมอบให้ดูแลเรื่องสลากเนี่ยเขาก็เริ่มที่จะคิดถึงพวกเราละ
อืม ค่ะ
พอพวกเราเนี่ยทางโดยการนำของสมาคมคนตาบอดเนี่ยนะครับทำหนังสือไปเพื่อที่จะให้พวกเราเนี่ยขอเข้าถึงการใช้แอปเป๋าตังทางสำนักงานสลากตอบรับว่าจะไม่ทิ้งโดยจะเอางบประมาณหรือว่าเอาเป็นกำไรหรืองบในส่วนของกองสลากเนี่ยมาเพื่อที่จะจัดอบรมทีนี้การที่จะให้มีวิทยากร ที่ ที่รู้ดีที่สุดก็คือเราต้องเป็นคนตาบอดด้วยกัน
ใช่
ว่า มันมัน มันมันรั่วตรงไหนทำยังไงตอนนี้ไม่เข้าถึงไม่อ่านทำยังไงให้อ่านเพราะฉะนั้นมันต้องเป็นนักพัฒนาที่เป็นคนตาบอดเองที่ทำเรื่องนี้อยู่ครับ
อ๋อค่ะ ค่ะ ทีนี้พี่แดงอยากจะให้น้องเอกได้เล่าให้คุณผู้ฟังทางบ้านเขาได้เข้าใจแล้วก็เห็นใจ และที่สำคัญคือเราอยากจะส่งเสริมให้ทุกคนช่วยสนับสนุนผู้พิการที่เขาจำหน่ายสลาก เพราะว่ามันไม่ใช่ง่ายเลยนะคะ แต่ละคนนี้เราต้องยอมรับว่าต้นทุนไม่เท่ากัน บางคนนี่เขาไม่ได้มีเงินคงคลังที่จะไปซื้อสลากมา บางคนอาจจะต้องไปกู้หนี้ยืมสินมาเพื่อจะเอาสลากมาขาย แล้วสลากธรรมดาอยู่เฉยๆเนี่ยก็ขายไม่ได้ด้วย ต้องเขียนเบรลเขียนอะไรที่ตัวสลากด้วยใช่ไหม น้องเอกช่วยเล่าให้ฟังหน่อยซิ
ใช่
กว่าเราจะขายได้
ครับ
กว่าที่เราจะ ได้ ได้กำไรมาเนี่ย มันลำบากมากน้อยแค่ไหนอย่างไร เพื่อที่ทุกคนได้ยินได้ฟังแล้ว เออ มีความรู้สึกว่า เฮ้ย เห็นใจ เราต้องไปช่วยอุดหนุนผู้พิการเหล่านี้ เชิญค่ะ
เริ่มจากตรงนี้นะครับคำว่าโควต้า
อืม
โควต้านี่ไม่ใช่ทุกคนได้มันง่ายๆเขาเปิดให้ขอโควต้าคือถ้าคนที่ตั้งใจจะไปขอโควต้าเพื่อที่จะนำมาขายเนี่ยไม่ใช่ว่าขอโควต้าคือรับรับสลากมาขายเลยนะครับ
ค่ะ
ต้องมีทุนไปรับมาหนึ่งเล่มคุณจะต้องมีทุน เจ็ดพันสี่สิบบาท
อืม
ก็คือใบละเจ็ดสิบบาทสี่สิบสตางค์
ค่ะ
นะครับอันนี้คือทุนนะครับเพื่อที่จะเอามาขายใบละแปดสิบอ่าอันนี้ในกรณีที่เราไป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 รับโควต้ามาโดยตรง
ค่ะ
นะครับอ่าห้าเล่มเท่านั้นเขาไม่ได้มีการให้เกินกว่านี้แต่ว่าคนที่ไม่มีโควต้าแต่รักอาชีพขายสลากก็ต้องไปซื้อต่อมาจากคนที่มีโควต้าอยู่แล้วบางคนเขาได้โควต้ามาเขาก็ไม่ขายเขาก็มาปล่อยต่อเช่นผมมีโควต้าห้าเล่มเอามาปล่อยให้พี่นางขาย
อืม ค่ะ
ก็พี่นางก็มารับจากผมไปอ่ะสมมติผมปล่อยสัก เจ็ดพันเจ็ดร้อย ต่อเล่ม เจ็ดพันเจ็ดร้อย บาทต่อเล่มพี่นางจะไปขายแปดสิบก็ได้กำไรนิดเดียวเองอาจจะต้องขายเกินบ้างที่แปดสิบห้าหรือเก้าสิบอะไรอย่างเงี้ยเพื่อที่ให้ตัวเองได้อยู่รอดแล้วบางทีไม่ได้รับมาเป็นทอดทอดทอดสองทอดสามทอดนู่นอันนี้คือเรื่องแรกเรื่องโควต้านะครับ
อืม ค่ะ อืม อา โอเค
เรื่องที่สองพอคนตาบอดได้สลากมาหนึ่งเล่มเออมาห้าเล่มอย่างเงี้ยเขาไม่รู้ว่ามีเลขอะไรบ้าง
อาใช่
ต้อง เอามาเขียนเป็นอักษรเบรลตั้งแต่ศูนย์ ศูนย์ ศูนย์ตั้งแต่ศูนย์ ศูนย์ ศูนย์ถึงเก้า เก้า เก้าแล้วก็เวลาคนคนมาซื้ออยากได้เลขอะไรคนตาบอดจะคนหาให้แล้วดึงให้
ค่ะ อืม อืมค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้นเขาต้องมีความพยายามในการเขียนเบรลนั่งตอกจนหลังกดหลังแข็งนะครับแต่ละงวดเนี่ยพอได้เลขพอได้มาแล้วเอามาแม็กเย็บลงแผงเรียงว่าเล่มที่หนึ่งเลขนี้ถึงเลขนี้เล่มที่สองเลขนี้ถึงเลขนี้
ค่ะ เรียงลำดับอืม ค่ะ
นะครับนี่คือการใช้วิชาชีพของเขาการใช้แรงของเขาในการที่จะให้ได้มาซึ่งซึ่งกำไรจากการขายในแต่ละงวด
ค่ะ
สามเอาแผงออกไปนั่งขายการที่ไปนั่งขายไม่ใช่นั่งที่ไหนก็ได้หนึ่งต้องไปขออนุญาตสถานที่เช่นห้างสรรพสินค้า
อืม ใช
หรื่อหน้าร้านหน้าร้านสะดวกซื้อหน้าที่ไหนถ้าเขาไม่ให้ขายเราก็ขายไม่ได้
อา
นะครับไอ้คันไปเดินขายเหมือนไปขายขนมก็ลำบากเพราะคนตาบอดต้องหนึ่งสะพายแผงกระเป๋าตัวเองไม้เท้าอย่างเงี้ย
ค่ะ
ลำบากครับเนี่ยแล้วก็สองสี่มันต้องมันต้องรับความเสี่ยงเองถ้าเราไปรับมานอกเหนือจากห้าเล่มลงแผงแล้วฝนตกอากาศไม่ดีเอ่อเอ่อลูกโรงเรียนเปิดเทอมใหม่ๆ
อืม
สงกรานต์ซึ่งตรงเนี้ยมันจะขายไม่ไม่ค่อยได้แล้วยิ่งตอนนี้
หรือเลขที่เราได้โควตามามันไม่สวย
มันไม่มันไม่สวยเราไม่มีสิทธิ์เลือกเลือกเลือกเลข
เออมันไม่ใช่ได้เลขดี ๆมาทุกงวด
ใช่
อืม
<coughs> แล้วก็ อันที่ห้า ณ เวลานี้ เขาเพิ่มสลากไปในเป๋าตังทุกงวดเพราะฉะนั้นความเสี่ยงในการขายไม่ได้หรือการขายเหลือแต่ละงวดมีทุกคนครับมีทุกคน
ค่ะ อืม
เพราะฉะนั้นแล้วถ้ามีสมมติเราได้โควต้าอยู่แล้วงวดนี้เราไม่มีทุนพอที่จะไปรับ
ค่ะ
มันก็จะถูกตัดไปเลย นะครับแล้วถ้าไม่ไม่ไม่ไปรับต่อต่อไปเรื่อยๆโควต้าก็จะถูกตัดไปแล้วการที่จะได้โควต้ามาก็ต้องไปขอโควต้าใหม่ไม่ใช่ว่าพอเรามีทุนแล้วเราไปซื้อได้เลยอะไรเงี้ยไม่ใช่ครับ
อื
นี่คือความยากและลำบากของการจำหน่ายสลากกินแบ่งรัฐบาลของคนตาบอดโดยคร่าวๆนะครับ
มค่ะ ค่ะ นะคะ เพราะฉะนั้นเราทุกคนค่ะจะร่วมเป็นกระบอกเสียงให้กับ อ่า คนตาบอดได้ผ่านพ้นความยากลำบากนี้นะคะ แล้วก็ให้รัฐบาลได้พัฒนาแพลตฟอร์มดิจิทัลนะคะ ที่จะรองรับคนทุกกลุ่มโดยที่ไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลังนะคะ นี่แค่เรื่องเดียว แค่เรื่องเดียวเท่านั้น แต่ว่าในการประชุมกันวันนี้เนี่ยก็จะมีการ อ่า ให้ความรู้แล้วก็หารือกันในหลายๆเรื่องด้วยกันนะคะ
ครับ
อ่า น้องเอกมี อ่า ส่วนหนึ่ง ส่วนอื่นที่อยากจะบอกให้กับคุณผู้ฟังได้รับรู้ได้เข้าใจถึง อ่า เรื่องของราวของสมาคมคนตาบอดแห่งประเทศไทยเชิญเลยค่ะ
อยากจะเล่าว่าตั้งแต่ผมและทีมงานกรรมการบริหารที่ที่ที่นำโดยท่านนายกสมาคมเอกมลแพทยานันท์เนี่ยนะครับ มาบริหารเมื่อสองปีที่แล้วเราเข้ามาปุ๊บเราก็เจอโควิดเลยเพราะฉะนั้นพอเจอโควิดปุ๊บเราก็เปิดศูนย์ช่วยคนตาบอดในประเทศไทยสู้ภัยโควิด
ค่ะ
สิบเก้า รับบริจาคทุกรูปแบบไม่ว่าจะเป็นเงินสิ่งของนะครับแล้วก็ส่งต่อให้คนตาบอดที่ไม่สามารถออกมาทำอาชีพได้อยู่ที่บ้านเรามีสมาชิกเท่าไหร่แล้วก็ส่งให้กับคนตาบอดที่ได้รับความเดือดร้อนซึ่งที่ผ่านมาเราได้รับเงินบริจาคเป็นจำนวนมากและสิ่งของเป็นจำนวนมากเราได้รับความอนุเคราะห์จากไปรษณีย์ไทยในการส่งของให้ฟรีครับโดยที่ไม่คิดมูลค่าเลยตรงนี้ผมต้องขอบคุณมากๆเลยทีเดียวและขอบคุณพี่น้องประชาชนทั้งประเทศที่ช่วยกันบริจาคที่ศูนย์โควิดนี้อันนี้คือเรื่องใหญ่ที่สุดที่เราทำกันมาเมื่อสองปีแล้วพอประเทศเริ่มเปิดเราเริ่มจัดโครงการได้เราก็ลงพื้นที่ไปจัดโครงการสัมมนาให้ความรู้โดยเฉพาะเรื่องของสุขภาวะการดูแลสุขภาพช่วงโควิดนะครับไปสอนให้คนตาบอดตรวจ
อืม อืม
เอ ที เค เองนะครับให้คนตาดีดูว่ามันกี่ขีดอะไรอย่างเงี้ยนะครับแล้วที่ผ่านมาคนตาบอดเองก็ประสบปัญหาเรื่องโควิดเราต้องช่วยกันเยอะเลยทีเดียวนะครับแล้วก็พัฒนาคุณภาพชีวิตคนตาบอดในหลายๆด้าน เดี๋ยวถ้ามีเวลาในช่วงของ สองสาม วันที่เราอยู่ที่นี่เนี่ยเดี๋ยวผมจะ ให้ผมจะพาท่านนายกไปให้พี่นางอาจจะสัมภาษณ์ทำเป็นสกู๊ปข่าว
ค่ะ ได้ค่ะ
ในสถานีนะครับแต่จะแจ้งไปอีกครั้งหนึ่งแล้วกันเพราะท่านอยู่ที่นี่จนถึงวันที่เก้าเพิ่งเดินทางมาถึงเมื่อเช้าวันนี้เองซึ่งผมเนี่ยเดินทางมาถึงแต่เมื่อวานแล้วต้องขอบคุณท่านผอ.วาสนามากเลย
อืม ค่ะ
ที่เป็นเป็นห่วงเป็นใยแล้วเอาใจเอาเอาใจใส่ผมก็ลืมไปแล้วโทรมาถามว่าเมื่อไหร่จะเข้ามาโฟนอินในรายการ
<chuckles> ค่ะ
กี่โมงดีนะครับเพราะว่าท่านรู้ว่าผมจะมาจัดโครงการที่จังหวัดตรังจริงๆก่อนหน้านี้ผมไม่สบาย
อืม
ก็ไม่แน่ใจว่าจะได้มาเหมือนกันก็เลยไม่ได้ไม่ได้โทร confirm เมื่อวานก็เลยได้คุยกันวันนี้บอกว่าเออเดี๋ยวมีโอกาส
อืมค่ะ
เข้ารายการในช่วง สิบโมงครึ่งเมื่อสักครู่นี้เรามีพิธีเปิดไปแล้วนะครับโดยท่านพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดตรังมาเป็นประธานในพิธีเปิดเป็นตัวแทนของท่านผู้ว่าราชการนะครับแล้วก็ท่านก็ร่วมเสวนาอยู่บนเวทีในขณะนี้ด้วยครับ
ค่ะ อืม ค่ะนะคะก็เป็นกิจกรรมของสมาคมคนตาบอดแห่งประเทศไทยนะคะที่มาจัดโครงการส่งเสริมการจัดตั้งศูนย์บริการคนพิการทั่วไปให้กับองค์กรคนตาบอดในท้องถิ่นรุ่นนี้เป็นรุ่นที่เท่าไหร่แล้วคะของภาคใต้
รุ่นรุ่นที่ห้าแล้วนะครับซึ่งปีงบประมาณนี้
รุ่นที่ห้ารุ่นสุด อื
เราได้รับงบประมาณจากทางด้านของกองทุนส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการนะครับรุ่นที่ห้าก็ครอบคลุมสิบสี่จังหวัดภาคใต้ก็มีทั้งหมดสิบองค์กรนะครับจัดจนถึงวันที่เก้านะฮะเที่ยงก็ทานข้าวแล้วก็เดินทางกลับกลับบ้านกันไปแต่ว่าตั้งแต่เมื่อวานจนถึงวันที่เก้าเนี่ยเข้มข้นแน่กับเรื่องราวที่เราจะนำมามอบให้กับองค์กรในท้องถิ่นครับ
ม ค่ะ อืม ค่ะ เข้มข้นแน่ ค่ะเพราะว่าเราต้องการจะยกระดับมาตรฐานระบบการให้บริการสร้างบริการที่มีคุณภาพให้กับองค์กรคนตาบอดในพื้นที่ภาคใต้ สิบสี่ จังหวัดอย่างยั่งยืนต่อไปนะคะเท่าที่ติดตามนะคะท่านนายกสมาคมเนี่ยคุณเอกมลแพทยานันท์ก็ให้ความสำคัญกับเรื่องของสื่อดิจิตอลเยอะมากเลยนะคะก็เป็นเป็นเรื่องราวดีๆที่จะให้อ่าพี่น้องคนตาบอดนะคะจะได้รู้เท่าทันสื่อในยุคดิจิตอลด้วยนะคะแล้วก็สามารถปรับตัวเข้ากับยุคสมัยได้โดยที่ไม่เป็นอุปสรรคช่วยเขาให้เขาสามารถช่วยตัวเองได้วันนี้ต้องขอบพระคุณค่ะน้องเอกพงษ์นพสกุลนักสื่อสารมวลชนกรมประชาสัมพันธ์ในฐานะกรรมการบริหารฝ่ายประชาสัมพันธ์สมาคมคนตาบอดแห่งประเทศไทยนะคะขอให้กิจกรรมประสบความสำเร็จนะคะแล้วก็คงจะได้มีโอกาสเจอกันที่สวทตรังนะคะ
ครับ ใช่ครับ ครับผม ครับ ได้ครับสุดท้ายฝาก Facebook ของสมาคมไว้นะครับเข้าไปกดไลค์กดแชร์
ค่ะ
แฟนเพจของสมาคมนะครับเข้าไปใน Facebook แล้วก็พิมพ์แค่ว่าสมาคมคนตาบอดแห่งประเทศไทยท่านจะเห็นกิจกรรมทั้งหมดของเราเรามีกิจกรรมมีโครงการที่ไหนเราโพสต์ขึ้น Facebook ทั้งหมดนะครับซึ่ง การเขียน เป็นคอนเทนต์เป็นข้อความเนี่ยผมก็ใช้ความรู้ความสามารถจากการเป็นนักสื่อสารมวลชนของผมนี่แหละมาใช้นะครับแล้วก็ประกอบกับรูปภาพต่างๆนะครับในการเป็นภาพประกอบของของ Facebook นะเข้าไปดูได้นะครับทุกโพสต์เลยมีทั้งวิดีโอทั้งภาพนิ่งในการจัดกิจกรรมที่ผ่านมาแล้วก็ช่องทางการติดต่อกับสมาคม Facebook Fanpage นะครับสมาคมคนตาบอดแห่งประเทศไทยฝากไว้ด้วยครับ
ค่ะขอบพระคุณค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะคุณผู้ฟังคะนั่นก็เป็นกิจกรรมนะคะของทางสมาคมคนตาบอดแห่งประเทศไทยที่มาจัดกิจกรรมกันที่โรงแรมวัฒนาพาร์คจังหวัดตรังของเรานะคะก็มีองค์กรต่างๆใน สิบสี่ จังหวัดภาคใต้ที่จะมาร่วมกันขับเคลื่อนยกระดับคุณภาพชีวิตของผู้พิการนะคะแล้วก็ดิฉันก็อยากจะให้ทุกท่านได้เข้าใจถึงบทบาทนะคะแล้วก็ให้การสนับสนุนนะคะคนพิการที่ทำงานเห็นไหมคะเขาไม่ให้ความพิการมาเป็นอุปสรรคในการดำเนินชีวิตแล้วก็ไม่ได้พึ่งพาความช่วยเหลือจากคนอื่นแต่เขาสู้ชีวิตขายสลากถ้าเกิดว่าเจอเจอก็ช่วยอุดหนุนกันด้วยก็แล้วกันนะคะเพราะกว่าที่จะมาเป็นขั้นตอนของการขายสลากได้ มันลำบากเหลือเกินค่ะคุณผู้ฟังต้องใช้ความพยายามความอดทนและความสามารถของผู้พิการล้วนๆเลยทีเดียวนะคะวันนี้เวลาหมดแล้วค่ะขอบคุณสำหรับการติดตามนะคะเราจะกลับมาเจอกันใหม่ในวันพรุ่งนี้หลังข่าว เก้านาฬิกานะคะวันนี้สวัสดีค่ะ
ติดตามรับฟังรายการเวทีคนตรังได้ใหม่ ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ทางสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทย จังหวัดตรัง เอฟ เอ็ม เก้าสิบเอ็ดจุดสองห้า เมกะเฮิรตซ์ สวทตรัง ฟังทั่วโลกกับ ดับเบิลยู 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 ดอท ตรังเรดิโอ ดอท เน็ต